สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะผมช่องทาง YouTube ด้วยรายการนะครับผมและก็ FC ตาเธอทุกท่านเลยนี่ครับผมวันนี้จะมาฝาก 2 คู่เช่นเคยนะครับผมสำหรับผลงานเมื่อวานนะครับผมต้องขอโทษขออภัยสำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมโอ้โหเนี่ยผมเจอกับทางของกิมบี้ทาวเมื่อวานก็จบไปที่เสมอ2-2เด็กแนวครึ่งเวลาแรกเป็นทางกิมบี้ทาวน์นะผมที่นะผมเบียดไปได้2-0ในครึ่งเวลาหลังก็กลับมาตีเสมอในเวลานะผมที่ 89 ในครั้งแรกก็เป็นการตีจุดโทษในผมเป็นทางด้านของกิมบี้ทาวน์นะผมที่ชนะจุดโทษไปที่ 12นะผมประตูต่อ 11 นั่นเองนะครับผมก็ยินดีกับทางด้านของ กิมบี้ทาวน์ด้วยเมื่อวานนะฮะสำหรับ2คู่จากหน้าช่องวันนี้เนี่ยผมเข้าเรื่องกันดีกว่าในผมสำหรับคู่แรกวันนี้ผมอยากจะให้มองสำหรับทางด้านของดูโลโกเลสเลยเนี่ยฮะวันนี้เราจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของสเกนิจานะผมในเกมที่ผ่านมาก็เป็นทางสเกนิจาที่เบียดเอาชนะไปได้2-1วันนั้นนะฮะรายก็วันนี้สำหรับทางด้านของดูโลโกเลสได้กลับมาได้บ้านของตัวเองนะวันนี้จะเบียดเกิน2ประตูไม่ได้ถ้าเบียดไม่ได้วันนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้เข้ารอบต่อไปแน่นอนในเขาแรกก็ผลงานสำหรับของดูโลโกเลสในบ้านของตัวเองเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะไว้ใจได้จาก10เกมที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยหลุดแพ้ให้กับใครเลยนี่ครับผมสำหรับทางด้านของดูโลโกเลสก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะฮะสำหรับของสเกดิจาถ้าไปจิออกไปเยือนเนี่ยนะผมก็ถือว่าเกมรับไม่ค่อยน่าดีเท่าไหร่นะผมเสียประตูเกือบทุกเกมเลยทีเดียวนะสำหรับคู่แรกวันนี้อยากจะให้มองสำหรับทางด้านของดูโลโกเลสในบ้านของตัวเองวันนี้2ประตูต้องยิงพื้นให้ได้นะฮะส่วนคู่ที่2ในวันนี้สำหรับยังบอยในวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของสโลวานนะครับผมสำหรับยังบอยในเกมที่ผ่านมาในนัดแรกเนี่ยผมก็เบียดเอาชนะไปได้1-0เนี่ยผมก็ถือว่ากินแบบนิ่มๆเลยนะฮะรายก็วันนี้สำหรับยังบอยนะผมได้กลับมาเล่นของตัวเองเนี่ยครับผมมองว่าผลงานในบ้านของตัวเองเนี่ยจาก10เกมที่ผ่านมายังไม่เคยหลุดเลยนะครับผมสำหรับทั้งยังบอยเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเป็นเกมในบ้านของตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะไว้ใจได้พอสมควรเลยในครั้งแรกก็ด้วยกับสภาพความพร้อมนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้ครบเครื่องกันมากนะครับผมอย่างน้อยๆวันนี้นะผมแบกมาอยู่ที่ 0.5 1ประตูวันนี้ต้องยืนพื้นได้ถ้ายืนพื้นไม่ได้วันนี้เนี่ยไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับผมสำหรับยังบอยวันนี้มองว่า1ประตูนี่ครับผมต้องมีให้ได้แล้วผมลุ้นได้ที่2ที่จะสุดที่เต็มให้ได้วันนี้สำหรับคู่ที่2นะผมไม่ต้องคิดมากให้มองทางด้านของยังบอยได้เลยนะฮะสำหรับ2คู่ประจำหน้าช่องวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยกันนะสุดท้ายแล้วใครสนใจเข้ากลุ่มด้วยกันนะผมหรือว่าอยากมาตามในกลุ่มหรือว่าอยากเปิดใจลองดูแล้วกันแล้วแอดไลน์เข้าไปเลย @tm78 เจอกันได้ทุกๆวันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่ขอบคุณครับผม
Empieza, mueve la cabeza.